ค่ะณดาค่ะ สวัสดีค่ะนับดาวค่ะ ตอนนี้กลับมาพบกันแล้วกับช่องณดา นับดาว Channel พี่ใจดี vs พี่ใจร้ายหืม พี่ใจดี โอ้ยอยู่ยังเลยเบียร์เบียร์จะอะไรอยู่เบียร์เบียร์อะไรกว่า ไปกว่า พี่ลาค่ะ ขอไม่ไหมคะ โอ้ยจังแล้วขอให้ขวัญขอให้ขวัญให้ขวัญ เลยมากเลยไม่โกหก พี่ใจร้ายหืม โอ้ยอยู่ยังเลยเบียร์เบียร์จะอะไรอยู่เบียร์เบียร์อะไรกว่า ไปกว่า พี่ลาค่ะ ขอขอไม่นะคะ ไม่ได้ พี่อะไรใจร้ายกันเลย พี่ใจดี โหก็ใจยังไม่ขอพี่อะไรกว่าพี่นะคะ พี่นะคะพี่นะคะขอขอยังจะได้ไหมคะ ได้ค่ะ เย้พี่ใจดีกันเลยค่ะ พี่ใจร้ายหืม โหก็ใจยังไม่ขอพี่อะไรกว่าพี่นะคะ พี่นะคะขอยิ้มได้ไหมคะ ไม่ได้ พี่อะไรใจร้ายยังเลย พี่ใจดี ค่ะพี่นะคะไหนคะนับขอกินหน่อยนะคะไม่ค่ะนี่ค่ะ พี่ใจร้ายหืม พี่นะคะ ขอเฉยกินหน่อยนะคะ ไม่ได้ ไปซื้อเองก็ได้ พี่ใจดี ขอขอขอเงินได้ไหมคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ใจร้ายหืม พี่ขา ขอ ขอมือหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้ พี่ลาใจร้าย พี่ใจดี พี่ลาขา พาไปซื้อหนูได้ไหมคะ ได้ค่ะไปกันเลย พี่ใจร้าย
นับมีอะไรเหรอ
พี่ราค่ะพาไปเล่นหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้
พี่ราใจร้าย พี่ใจดี
นับมีอะไรเหรอคะ
พี่ราค่ะขอยืมจักรยานหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
พี่ใจร้าย
อ้าวน้องเป็นอะไรเนี่ย
พี่นะคะขอขอยืมจักรยานหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้
พี่ใจร้าย พี่ใจดี
นออีนินอนออาตานิตา นออา นาวออาวานาวา นออานาลออาลานาลา ออีอีกออากาอีกา
พี่นะคะ
คะ
ขอยืมหนังสือนะคะ
ถ้าจะยืมจะต้องจุ๊บก่อน นี่ค่ะ
พี่ใจร้าย
นออีนินอนออาตานิตา นออา นาวออาวานาวา นออานาลออาลานาลา
อะไรยี่พี่คะขอยืมหนังสือได้ไหมคะ
ไม่ได้
เราใจร้ายจังเลย
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย